There's not much to do when all I can
ค่ะก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกท่านนะคะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle by Lawan จากเยอรมนีค่ะวันนี้ก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องการฉีดวัคซีนนะคะวันนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งนะคะที่พี่ติ๋วออกจากบ้านนะคะไปฉีดวัคซีนนะคะแต่ว่าวันนี้จริงๆแล้วตั้งใจไปฉีดวัคซีน บาดทะยักนะคะเพราะว่าพี่ติ๋วมีนัดนะคะ เป็นครั้งที่สองนะคะแต่ว่าเราก็ได้ข้อมูลจากการฉีดวัคซีน ป้องกันโควิดนะคะเข็มที่สามนั่นเองเดี๋ยวพี่ติ๋วจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าพี่ติ๋วได้รับข้อมูลจากคุณหมอมาว่าอย่างไรบ้างนะคะการที่เรามี ฉีดวัคซีนของอีก ยี่ห้อหนึ่งนะคะเราสามารถไปฉีดวัคซีนอีกยี่ห้อหนึ่งได้ไหมหรือว่าเราฉีดสองเข็มแล้วเราไปฉีดอีกยี่ห้อหนึ่งได้ไหมก็คือเป็นการ ฉีดไขว้นั่นเองค่ะก็คือสามารถทำได้ไหมก็คลิปนี้มีคำตอบนะคะเดี๋ยวพี่ติ๋วก็จะพาชมวิวสวยๆข้างทางแต่ว่าก็ไม่ได้สวยมากนะคะเพราะว่าบรรยากาศช่วงนี้นะคะก็อึมครึมนะคะทั้งหมอกช่วงเช้านะคะ
When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I
ค่ะก็เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นหน้าหนาวของทางยุโรปนะคะก็จะได้ยินข่าวนะคะว่าทั้ง โซนยุโรปนะคะรวมทั้งเยอรมนีนะคะก็จะมีการ แพร่เชื้อ ของโควิดอย่างมากมายนะคะคนก็ติดโควิดมากขึ้นนะคะเนื่องจากว่า หน้าหนาวนะคะมีโอกาส แพร่เชื้อของ เชื้อโรคนะคะได้อย่างรวดเร็วค่ะ แล้วก็ตามที่พี่ติ๋วดูข่าวเมื่อ เมื่อเช้าเนี่ยนะคะก็ ทางเขตบาวาเรียนะคะแทบไม่มีเตียงให้คนไข้นะคะได้รักษานะคะก็ได้มีส่งคนไข้ในทางฮอนะคะ มาทางเขตเฮสเซนนะคะแล้วก็ทางเขตอื่นๆนะคะที่ ที่ติดโควิดน้อยนะคะ นี่ก็เป็นปัญหาของประเทศที่ คือไม่ได้ฉีดวัคซีนส่วนหนึ่งนะคะคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยโอกาสติดโควิดก็มีมากขึ้นนะคะ
That I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
ค่ะส่วนตัวพี่ติ๋วนะคะก็ได้รับวัคซีนสองเข็ม เมื่อตอนเดือนสิงหานี่เข็มที่สองไปเรียบร้อยนะคะก็เป็นของ ไบโอนเทค นั่นเองค่ะ ส่วนมากนะคะที่เยอรมนีนะคะก็จะฉีดของ ไบโอนเทค ซะส่วนมากนะคะนอกจาก แอสตราเซเนกานะคะก็จะเป็นผู้สูงอายุนะคะ
Not doing well.
Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon.
ค่ะแล้วก็ช่วงนี้นะคะก็ใบไม้ก็ร่วงเกือบหมดแล้วนะคะก็สภาพก็อย่างที่เห็นนะคะก็แสงก็แทบจะไม่มีนะคะแล้วก็ทางใต้เขตบาวาเรียนะคะหิมะก็ตกแล้วเรียบร้อยนะคะแต่ว่าเขตเฮเซนของเรานี่นะคะก็ได้ยินว่านะคะอีกไม่
We talk on the phone
นานนะคะก็จะมีหิมะตกเช่นกันค่ะ
every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it.
ค่ะแล้วก็ในช่วงนี้นะคะสถานการณ์ก็ไม่ค่อยสู้ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งอากาศแล้วก็โรคนะคะโรคต่างๆนะคะก็มันจะระบาดในช่วงนี้นะคะพี่ติ๋วก็ไม่ค่อยจะมีคลิปมาลงทุกวันนะคะก็เอาตาม
I hope that you are safe and
ที่ว่าเรา สามารถทำได้นะคะก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรนะคะก็อัปเดตสถานการณ์ให้เพื่อนๆพี่น้องได้ชมกันบ้างนะคะว่าวันนี้เรามาทำอะไรบ้างนะคะ
won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
ค่ะแล้วก็นี่ก็เข้าเขตของBadKönigแล้วนะคะก็เป็นเมืองเก่าเล็กๆเช่นกันนะคะก็เป็นเมืองอที่มีศูนย์วัคซีนนะคะก็เป็นเมืองที่เราเคยมาใช้บริการนั่นเองค่ะ
I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would.
When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
ก็ก็อย่างที่เห็นในภาพนะคะ ก็สถานการณ์ทั้งเรื่องโควิดนะคะ แล้วก็อากาศหนาวเย็นนะคะ ก็เมืองก็จะเงียบนิดนึงค่ะ ส่วนมากก็จะมีแต่คนที่มาออกทำงานเท่านั้นนะนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ พี่ติ๋วมาก็อยู่ที่ประมาณ เก้านาฬิกานะคะ ก็มีนัดกับคุณหมอที่ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ก็ยังเช้าอยู่
You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing.
ค่ะแล้วก็ในที่สุดพวกเราก็มาถึงศูนย์นะคะ คลินิกของวัคซีนนะคะ ก็ ค่ะ เราก็มีนัดเราก็มา ตามเวลานะคะ ค่ะ ส่วนนี้ก็คือศูนย์นะคะ ทั้งศูนย์ ราชการแล้วก็จะเป็นทั้งธนาคารนะคะ แล้วก็จะเป็นร้านขายยาก็จะอยู่ในนี้ในโซนนี้หมดเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่ได้ฉีดวัคซีน ป้องกันบาดทะยักเข็มที่สองไปเรียบร้อยนะคะ ก็พี่ติ๋วก็ได้มีนัด Termin นะคะ กับคุณหมอในการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันไวรัส โควิด สิบเก้า นะคะ เป็นเข็มที่สามนะคะ แล้วก็จะมาฉีดในวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ เดือนกุมภาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะ ก็คือปีหน้านะคะ ก็คุณหมอก็จะนับ หลังจากพี่ติ๋ว ได้รับเข็มฉีดยาเข็มที่สองล่าสุดก็คือเดือนสิงหานะคะ นับไปอีกหกเดือนนะคะ คุณหมอก็ทำการนัดให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ แล้วก็คุณหมอก็สามารถให้เราเลือกได้นะคะ ว่าเราจะ รับของ โมเดอร์นาหรือว่าจะเป็นของไบโอนเทคนะคะ ในส่วนตัวพี่ติ๋วนะคะ ก็ได้รับมาแล้วสองเข็มนั่นก็คือไบโอนเทคนั่นเองนะคะ ก็คาดว่านะคะ เข็มที่สามก็คงจะเป็นไบโอนเทคเช่นกันค่ะ ก็นี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆนะคะ
Nothing really matters.
ค่ะแล้วก็ที่เยอรมนีนะคะ ตามที่พี่ติ๋วถามคุณหมอนะคะว่า เข็มแรกเราได้แอสตรานะคะเซเนกานะคะเราสามารถ ฉีดไข้ได้ไหม ก็คุณหมอที่นี่นะคะก็ให้คำตอบมาแล้วนะคะ ว่าเราสามารถฉีดไข้ได้นะคะไม่มีปัญหานะคะเพราะว่าทุก วัคซีนนะคะก็คือ ช่วยนะคะลด อาการนะคะรุนแรงของการติดเชื้อ
We talk on the phone
นั่นเองค่ะ ค่ะหลังจากที่พี่ติ๋ว
every night.
ฉีดวัคซีนเสร็จนะคะพี่ ติ๋วก็รีบกลับบ้านเลยนะคะเพราะว่า
Love to hear your voice, not sleeping well.
อากาศหนาว เย็นนะคะแล้วก็สถานการณ์ช่วงนี้เราจะอยู่กับคนหมู่มากนานๆก็ไม่ได้นะคะก็กลัวนะคะก็เลยได้แค่เก็บบรรยากาศนะคะขากลับให้เพื่อนๆได้ชมกันเล็กน้อยนะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับ เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ
That's all I wanna do.
ก็ช่วงนี้นะคะอากาศเปลี่ยนแปลงก็เพื่อนๆก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะก็หวังว่าทุกคนคงจะมีสุขภาพที่ดีนะคะท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์นะคะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ติ๋วด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters.